การจะเป็นคนดังใน YouTube ได้ เรื่องของคอนเทนต์และเอกลักษณ์เฉพาะตัว ก็ถือเป็นหนึ่งสิ่งที่สามารถชักจูงให้หลายๆคนเกิดความสนใจ และเข้ามารับชม channel ของพวกเขาได้ แต่ทว่าในบางครั้งการทำอะไรที่มันไวรัลหรือสร้างความตื่นตระหนกให้กับ community ก็สามารถให้ผู้ใช้งานหลายๆคนนั้น สามารถสนใจพวกเขาได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นในวันนี้พวกเราชาว Bangkok Esports อยากจะพาทุกคนไปดูเหล่ายูทูบเบอร์ที่แกล้งตายเพื่อเรียกร้องความสนใจกันว่ามันมีใครกันบ้าง และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็เราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
รบกวนเวลาทุกคนเพียงเล็กน้อย ให้ช่วยกันกด subscribe ของช่องเราหน่อยนะครับ ซึ่งเนื้อหาดีๆ ประวัติผู้เล่นโดนๆแบบนี้ จะมีมาให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆเลยนะครับ
อันดับที่ห้า Prince สี่ การแกล้งป่วยหรือแสร้งว่ากำลังจะตายนั้น ถ้าใครเห็นก็คงต้องเข้าไปให้ความช่วยเหลือกันในทันทีใช่ไหมล่ะครับ แน่นอนว่าด้วยสามัญสำนึกของความเป็นมนุษย์ มันก็ทำให้ยูทูบเบอร์นามว่า Prince สี่ ได้อาศัยใช้มันในการสร้างคอนเทนต์เสียอย่างนั้น โดยยูทูบเบอร์คนนี้มักจะทำการ prank ในรูปแบบต่างๆ ที่มันทำให้คนทั่วไปเห็นแล้วต้องพูดถึงกัน ไม่ว่าจะเป็นการ prank ต่อยหน้าตุ๊กตาเด็กในที่สาธารณะ หรือการจุดไฟเผาตุ๊กตาเด็กเป็นต้น ซึ่งมันก็เป็นการแกล้งทำให้หลายๆคนนั้นพูดถึงในทางที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ และมันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาเกิดคิดไอเดียขึ้นมาได้ โดยการแกล้งสลบในรถยนต์กลางไทม์สแควร์ของนครนิวยอร์ก โดยเขาทำสิ่งนี้ขึ้นเพื่อดูว่าในนครนิวยอร์กเนี่ยจะมีใครช่วยเขาบ้าง ถ้าหากมีคนสลบและตายในรถกลางถนนของไทม์สแควร์ และสิ่งนี้ก็เป็นการทำคลิปฉลอง หนึ่งแสนห้าหมื่น sub ของช่องตัวเองด้วย แน่นอนเมื่อเขาได้แกล้งสลบกลางถนนแบบนี้ มันก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับคนโดยรอบเป็นอย่างมาก และหลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แห่กันเข้ามาช่วยเหลือยูทูบเบอร์คนดังกล่าว ก่อนที่จะตามมาด้วยรถดับเพลิง รถพยาบาล เรียกได้ว่าโกลาหลไปชั่วขณะเลยล่ะครับ เมื่อหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวจบลง ยูทูบเบอร์ท่านนี้ก็คงคิดว่ามันเป็นเรื่องตลก แต่ว่าทางตำรวจเขาไม่ได้ตลกด้วยนี่นะสิ เพราะว่าหลังจากนั้นเมื่อทางตำรวจรู้เรื่องทั้งหมดว่าเป็นการแกล้ง พวกเขาก็ได้แจ้งข้อหายูทูบเบอร์คนดังกล่าว หลายข้อหาด้วยกัน จนทำให้โดนปรับเป็นจำนวนหลายดอลลาร์ด้วยกัน เรียกได้เลยว่าเงินก็เสียกระจกรถเพื่อนก็แตก แต่ผลตอบรับนั้นก็ยังไม่คุ้มเท่ากับที่ลงทุนไปอีกด้วย อันดับที่สี่ ลูคัสแอนด์มาคัส วิดีโอ prank นั้นมันถือเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่หากินได้ง่ายในโลกของ YouTube เพราะว่าผู้ชมนั้นต่างก็ชื่นชอบการที่จะเห็น reaction ของคนโดนแกล้งว่าเขานั้นจะโกรธหรือว่าจะขำมากแค่ไหน ซึ่งมันก็มีการแกล้งที่หลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่แกล้งธรรมดาไปจนถึงการลงทุนหลายบาทเพื่อแกล้งกันเลยก็มี ซึ่งนั่นก็เลยทำให้หลาย channel ด้วยกันที่เลือกทำคอนเทนต์ในแนวนี้ และ channel Lucas and Marcus เองก็เป็นอีกหนึ่งใน channel ที่มียอดผู้ติดตามกว่า ยี่สิบหก ล้านคน ก็ชื่นชอบในการทำคอนเทนต์ประเภท challenge และก็ prank อย่างมาก อีกทั้งผู้ชมใน channel ดังกล่าวก็ชื่นชอบคอนเทนต์ของสองพี่น้องฝาแฝดนั้นสร้างขึ้น แต่ว่ามันก็มีครั้งหนึ่งที่พวกเขาดูเหมือนจะเล่น prank ที่มันเกินเลยขอบเขตไปสักหน่อย เพราะว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมาทางช่องดังกล่าวก็ได้มีการอัพวิดีโอที่มีชื่อว่า My Twin Brother is Dead หรือที่แปลว่าฝาแฝดของผมตายแล้ว โดยในวิดีโอดังกล่าวมันก็เป็นการที่ลูคัสนั่งอ่านจดหมายลาตายของมาคัสที่เขียนเอาไว้ว่าขอให้นำเงินที่ได้นั้นไปแบ่งให้กับครอบครัว ก่อนที่จะบอกอีกว่าที่สวนหลังบ้านนั้นมีเซอร์ไพรส์อยู่ และเมื่อลูคัสเดินไปนั้นก็พบกับหลุมศพของมาคัสที่อยู่ในสวนหลังบ้าน และหลังจากนั้นวิดีโอก็ตัดมาอยู่ในช่วงท้ายที่ตัวของมาคัสได้ออกพูดต่อหน้ากล้องว่าเขาแกล้งน้องชายของตัวเอง เพราะว่าเขานั้นได้บินมาลอสแองเจลิสคนเดียว โดยที่ไม่บอกใคร ซึ่งแน่นอนว่าการแกล้งแบบนี้มันก็ไม่ได้สร้างความตลกหรือว่าสนุกให้กับคนดูสักเท่าไหร่ แถมยังโดนกระแสตีกลับ จนโดน dislike เป็นจำนวนมาก และยิ่งแย่ไปกว่านั้นก็คือหลายๆคนที่กดเข้าไปดูนั้นก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงในตอนแรก เพราะว่า YouTube ดันติดคำเตือนเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายก่อนเริ่มคลิปเสียงนั้น เรียกได้ว่าไม่สร้างสรรค์จนกระแสตีกลับหนักเอาเรื่องเลยทีเดียว อันดับที่สาม อัมเจสเตชันในบางครั้งการแกล้งตายก็ไม่ได้มาจากตัวของยูทูบเบอร์เอง แต่การดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็กระตุ้นต่อมอยากเผือกของผู้ชมใน YouTube ได้เป็นอย่างดีใช่ไหมล่ะครับ และนั่นก็เลยทำให้ยูทูบเบอร์หัวใสอย่าง ไอ แอม J Station ได้คิดคอนเทนต์หนึ่งขึ้นมา โดยต้องบอกก่อนว่าช่อง J Station นั้นก็เป็นหนึ่งในช่องที่มักทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น challenge การทำสิ่งต่างๆในเวลาตีสามหรือแม้กระทั่งคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ dark web ซึ่งคอนเทนต์ที่ผู้ชมชอบที่สุดเลยนั้น ก็คือการพูดคุยกับดาราดังที่เสียไปแล้ว ผ่านกระดานอุยจา หรือที่บ้านเราจะเรียกกันว่าผีถ้วยแก้วก็ได้ ซึ่งมันก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม จนสร้างให้channel ของเขามีผู้ติดตามกว่า ห้า ล้านคนเลยทีเดียวแต่มันก็ได้มีช่วงที่ตัวของเขาได้ทำการแกล้งว่าแฟนสาวของตัวเองได้เสียชีวิตลงแล้ว และเขานั้นก็คิดถึงแฟนของเขามาก และอยากจะคุยกัน นั่นก็เลยทำให้ตัวของ J Station ได้ใช้กระดานอุยจาคุยกับแฟนสาวของตัวเอง ซึ่งหลังจากวิดีโอนี้ออกไป มันก็ทำให้กระแสโจมตีกลับมาที่ยูทูบเบอร์หนุ่ม จนตัวของเขานั้นต้องออกมายอมรับทางน้ำตาว่าเรื่องทั้งหมดนั้นเป็นการจัดฉากขึ้น อีกทั้งแฟนสาวของ J Station เองก็ยังยอมรับอีกว่า เธอและเจจัดฉากขึ้นจริง เพราะว่าตัวของเธอนั้นกลัวแฟนหนุ่มเป็นอย่างมาก และก็ต้องยอมทำในสิ่งที่เขาสั่งให้ทำนั่นเอง เมื่อเรื่องมันแดงออกมาอย่างนี้ ทาง YouTube ก็ไม่ได้ขำด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และได้ทำการปิดช่องของ J Station ลง และในตอนนั้นช่องของ J Station เองก็มีผู้ติดตามแล้วกว่า หก ล้านคนด้วย ซึ่ง เจ เองก็ไม่ยอมในสิ่งที่ YouTube ได้ทำลงไปกับตัวเอง และยังกล่าวว่าเขาจะทำการฟ้อง YouTube กับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ทาง YouTube เองก็ได้ออกมาตอบกลับในทำนองที่ว่าเจนั้นทำผิดกฎการให้บริการของ YouTube ในขั้นที่รุนแรง และนั่นก็เลยทำให้เขาต้องตัดสินใจทำการปิด Channel J Station และในปัจจุบันนั้นตัวของเจก็ได้เปิดช่องใหม่อีกครั้ง ในชื่อว่า I am J Station สอง แต่มันก็ไม่รับความนิยมเท่ากับแต่ก่อนแล้วนั่นเอง อันดับที่สอง SafeX การที่เราเป็นเกมเมอร์นั้น การใช้โปรแกรมโกงก็เรียกได้ว่ามันยอมรับไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์เกมไหนๆก็ตาม แต่ว่ามันจะเป็นอย่างไรถ้าคนใช้โปรแกรมโกงนั้น โดนจับได้และเกิดอับอายขั้นสุดจนถึงขั้นแกล้งตายกันเลยล่ะ เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นกับ community ของเกม จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม ของต่างประเทศที่มีชื่อว่า No Pixel โดยมันมี Streamer นามว่า SafeX นั้นโดนจับได้ว่าใช้โปรแกรมโกงในการเล่นเกมในเซิร์ฟดังกล่าว และนั่นก็เลยทำให้แอดมินที่ดูแลเซิร์ฟได้ลงดาบ Streamer หนุ่มด้วยการแบนถาวร ซึ่งมันก็ทำให้หลายๆคนที่เป็น Streamer ในเซิร์ฟเวอร์ดังกล่าว รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเกม จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม นั้น ส่วนมากมันก็ไม่ได้มีการแข่งขันกันอย่างจริงจัง และส่วนใหญ่ที่เล่นกันไปนั้นก็สวมบทบาทเล่น roleplay กันตาม community เท่านั้น อย่างไรก็ดีเมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน Streamer ในเซิร์ฟเวอร์ No Pixel หลายๆคนก็ได้รับอีเมลที่บอกว่าตัวของ SafeX นั้นได้เสียชีวิตลงแล้วจากการฆ่าตัวตาย ซึ่งมันก็สร้างความตกใจให้กับ Streamer หลายๆคนเป็นอย่างมากในช่วงเวลานั้น แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อในเนื้อหาของอีเมลดังกล่าว เพราะว่าเจ้าของเซิร์ฟ No Pixel เองก็ถึงกับจ้างนักสืบเอกชนให้ไปตามดูว่า SafeX นั้นเสียชีวิตจริงหรือไม่ และผลสุดท้ายก็พบว่าตัวของ SafeX เองยังมีชีวิตอยู่ดี และเรื่องทั้งหมดนั้นก็เป็นการกูขึ้นมาทั้งสิ้น จากนั้นไม่นานมันก็มีแชทสนทนาของ SafeX และ Streamer อีกคนที่นามว่าแรมมี่ โดยใจความก็สรุปได้ว่าเขาจงใจที่จะกุเรื่องทั้งหมดขึ้นมา ซึ่งเมื่อหลายๆคนเห็นแบบนี้แล้ว มันก็สร้างความไม่พอใจเป็นวงกว้าง เพราะว่าการแกล้งตายเพื่อให้เกิดความสนใจในสังคมนั้น มันเป็นการกระทำที่น่าสมเพชสิ้นดี หลังจากนั้นทาง Channel Twitch ของ SafeX ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ นับตั้งแต่วันนั้นเลยล่ะครับ อันดับที่หนึ่ง Sketch Check การเป็นเกมเมอร์ที่มีฝีมือดี ในบางครั้งมันก็อาจจะดังอยู่แค่ในกรอบของ community เกมเพียงเท่านั้น และมันก็อาจจะเป็นเรื่องยากที่จะทำให้ตัวของเขานั้นดังออกมาจากกรอบของเกมที่เล่นได้ และนั่นก็เลยทำให้ Streamer บางคนได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ที่มันจะเรียกว่าฉลาดก็เรียกได้ จะเรียกว่าง่าวก็พูดได้ไม่แพ้กัน ซึ่งเรื่องราวนี้เราจะพูดถึงชายหนุ่มนามว่า Sketch Check หนึ่งในผู้เล่นเกม Team Fortress สอง ที่มีฝีมือและชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ และตัวของเขาเองก็ยังคงทำ channel YouTube ที่จะอัปโหลดช็อตเทพๆเอาไว้อย่างมากมาย และมันก็ทำให้ตัวของเขามีจำนวนผู้ติดตามขึ้นเป็นจำนวนมาก แต่แล้วก็มีช่วงนี้ตัวของเขานั้นได้อัปโหลดวิดีโอที่พูดถึงอาการป่วยของตัวเอง และก็ยังกล่าวว่าตัวของเขานั้นอาจจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกไม่นาน ซึ่งมันก็สร้างความตกใจกับ community ของเกม Team Fortress สอง เมื่อมีคนได้ยินแบบนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ยูทูบเบอร์เกม Team Fortress สอง ชื่อดังอีกคน อย่างคิตตี้ ศูนย์เจ็ดศูนย์หก ก็เพิ่งเสียชีวิตไปเพราะโรคมะเร็ง แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อทั้งหมดกับสิ่งที่ Sketch Check กล่าว เพราะว่าบางคนนั้นก็เริ่มที่จะจับได้ว่าคำพูดของ Sketch Check มันมีความกำกวม และก็ยังไม่รู้เหตุผลชัดเจนว่าตัวของเขาป่วยเป็นโรคอะไรกันแน่ จากนั้น หก เดือนตัวของ Sketchek ก็ได้อัปโหลดวิดีโอหนึ่งขึ้นมาที่อธิบายว่าตัวของเขานั้นต้องเจ็บป่วยแค่ไหนกับอาการที่กำลังเผชิญอยู่ และจากนั้นช่องของเขาก็ไม่มีการอัปเดตใดๆอีกเลย จากนั้นเหล่าแฟนคลับของ Sketchek ก็เริ่มจะทำคลิปไว้อาลัยให้กับการจากไปของเขาเป็นจำนวนมาก แม้แต่ผู้พัฒนาเกม Team Fortress สอง เองก็ยังเพิ่มอาวุธที่มีชื่อว่า Sketchek Bequest เข้ามาภายในตัวเกมอีกด้วย ในขณะที่หลายๆคนกำลังอยู่ในช่วงโศกเศร้านั้น มันก็ได้ผู้ใช้งาน Reddit ท่านหนึ่ง ได้ตั้งแง่กับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าไอเทมเกม Team Fortress สอง ของ Sketchek นั้นถูกถ่ายโอนไปยังผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Will โดย ไอ ดี ของ Sketchek นั้นก็เพิ่งออนไลน์เพียงแค่ไม่กี่วันนี้เอง และถ้าเกิดเขาตายจริง ใครกันที่เป็นคนถ่ายโอนไอเทมเหล่านี้ไป จากนั้นไม่นานวิดีโอทั้งหลายที่ตัวของ Sketchek ได้ออกมาพูดถึงอาการป่วยของตัวเองก็ถูกเก็บเป็นส่วนตัว จนมาเริ่มทำให้หลายๆคนนั้นได้กลิ่นทะแม่งทะแม่งแล้วว่า เรื่องนี้มันจะมีเงื่อนงำอะไรแน่ๆ อีกทั้งยูทูบเบอร์ของเกม Team Fortress สอง ก็ยังเห็นว่า Sketchek นั้นมาเล่น Team Fortress สอง อยู่เป็นช่วงๆอีกด้วย และจากนั้นไม่นานผู้เล่นเกม Team Fortress สอง หลายๆคนก็พยายามที่จะกดเพิ่มเพื่อน Sketchek เขาก็มักจะได้รับข้อความปริศนาของ Sketchek เข้ามาเป็นจำนวนมาก โดยตรงข้อความปริศนานี้เราขอข้ามไปนะครับ เพราะว่ามันยาวมาก โดยสรุปนั้นมันก็เป็นข้อความที่บอกว่า Sketchek นั้นได้กลับมาอีกครั้ง และหลังจากนั้นไม่นาน account Twitter ของ Sketchek ก็ได้กลับมาเคลื่อนไหว โดยมีการทวิตข้อความว่าฉันทำให้พวกนายรอกันนานไหมล่ะ โดยในเวลาต่อมาเขาก็มีการอัปโหลดวิดีโอที่บอกว่าตัวของเขานั้นไม่ได้ป่วยเป็นอะไรเลยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ซึ่งที่เขาหายไปก็เป็นเพราะตัวของเขาไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นอยู่ช่วงหนึ่ง และในระหว่างนั้นมันก็ทำให้เขาคิดได้ว่าการเล่นเกมมันทำลายชีวิตของเขา และเขาเองก็อยากจะเลิกเล่นและปิด channel ของตัวเองลง แต่ว่าการจะปิดลงแบบง่ายๆเลยนั้น มันก็ดูจะธรรมดาไป เขาก็เลยเลือกที่จะกุเรื่องนี้ขึ้นมา ให้กลายเป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวาง แต่ว่าเมื่อเขานั้นได้กลับมาเล่นเกม Team Fortress สอง อีกครั้ง เขาก็รู้สึกว่าเกมมันยังสร้างความสนุกให้กับตัวของเขาได้ และนั่นก็เลยทำให้ตัวของเขาอยากจะกลับมาเล่นแบบจริงจังๆพร้อมกับเปิดเผยความจริงกับทุกคนได้ทราบกันทั่วหน้า ซึ่งเมื่อความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว มันก็ทำให้สังคมเกม Team Fortress สอง ถึงกับลุกเป็นไฟกับการโกหกหลอกลวงที่เกิดขึ้น จนทำให้หลายๆคนไม่พอใจเป็นอย่างมาก รวมไปถึงผู้พัฒนาเกม Team Fortress สอง ก็ยังลบไอเทมเกม Sketchek Bequest ออกจากเกมอีกด้วย ถึงกระนั้นเมื่อตัวของเขากลับมา channel ของเขาก็มีผู้ติดตามมากขึ้นกว่าเดิม ยอดวิวก็มากขึ้นกว่าเดิมด้วย และนี่ก็คือเหล่ายูทูบเบอร์ที่แกล้งตายเพื่อเรียกร้องความสนใจ แน่นอนว่าความสนใจที่เขาได้รับนั้น มันก็มาพร้อมกับกระแสตีกลับที่ทำให้พวกเขาโดนมองว่าเป็นคนหลอกลวง และก็ทำให้เกิดภาพลักษณ์แย่ๆขึ้นมาได้ ซึ่งการกระทำแบบนี้ก็ไม่ควรเกิดขึ้น และนำเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
เหมือนเดิม หากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งให้กับช่องด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ